พระพุทธเจ้ารังเกียจอิทธิปาฏิหาริย์ ดูก่อนเกวัตตะ อิทธิปาฏิหาริย์เป็นไฉน ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมแสดงฤทธิ์ได้หลายอย่าง คือ คนเดียวเป็นหลายคนก็ได้ หลายคนรวมร่างเป็นคนเดียวก็ได้ ทำให้ปรากฏก็ได้ ทำให้หายไปก็ได้ ทะลุกำแพง ทะลุภูเขาไปก็ได้ ไม่ติดขัด เหมือนไปในที่ว่างก็ได้ ผุดขึ้น ดำลงในแผ่นดินเหมือนในน้ำก็ได้ เดินบนน้ำไม่แยกเหมือนเดินบนแผ่นดินก็ได้ นั่งบัลลังก์เหาะไปในอากาศเหมือนนกก็ได้ ลูบคลำพระจันทร์ พระอาทิตย์ ซึ่งมีฤทธิ์ มีอานุภาพมากก็ได้ ใช้อำนาจทางกายไปถึงพรหมโลกก็ได้ คนผู้มีศรัทธาเลื่อมใสบางคน เห็นภิกษุนั้นแสดงฤทธิ์ได้หลายอย่าง คือ คนเดียวทำให้เป็นหลายคนก็ได้ ใช้อำนาจทางกายไปตลอดพรหมโลกก็ได้ คนผู้มีศรัทธาเลื่อมใสนั้น จะบอกแก่คนที่ไม่มีศรัทธาไม่เลื่อมใสคนใดคนหนึ่งว่า พ่อมหาจำเริญ น่าอัศจรรย์จริงหนอ น่าพิศวงจริงหนอ ความที่สมณะมีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมาก ข้าพเจ้าได้เห็นภิกษุรูปโน้นแสดงฤทธิ์ได้หลายอย่าง คนเดียวทำให้เป็นหลายคนก็ได้ ใช้อำนาจทางกายไปตลอดพรหมโลกก็ได้ คนไม่มีศรัทธาไม่เลื่อมใส จึงพึงกล่าวกับคนที่มีศรัทธาเลื่อมใสอย่างนี้ว่า นี่แน่พ่อคุณ มีวิชาอยู่อย่างหนึ่ง ชื่อว่า คันธารี ภิกษุนั้นแสดงฤทธิ์ได้หลายอย่าง ด้วยวิชาชื่อว่า คันธารี ดูก่อนเกวัตตะ ท่านสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน คนผู้ไม่มีศรัทธา ไม่มีความเลื่อมใสนั้น จะพึงกล่าวอย่างนั้นกับคนผู้มีศรัทธา มีความเลื่อมใสนั้นบ้างไหม พึงกล่าว พระเจ้าข้า ดูก่อนเกวัตตะ เราเห็นโทษในอิทธิปาฏิหาริย์อย่างนี้แหละ จึงอึดอัด ระอา รังเกียจ อิทธิปาฏิหาริย์